สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมวันนี้ผมมีประสบการณ์มาเล่าให้กับ พี่น้องคุณผู้ชมได้ รับฟังด้วยกันนะครับ เมื่อกี้นะครับผม กล้องวงจรปิดหน้าร้านของไทเกอร์ผับเบอร์ลินนะครับ มีคนมายืน จะเปิดประตูกดกดออดใช่ไหมครับกดออดติ้งใช่ไหมครับ แล้วพอพี่เขียวดวงสดใส ไปเปิด แต่ไม่มีคน ผมก็เดินเข้ามากลับมาดูกล้อง ก็ยังมีคนยืนยืนอยู่ เห็นประตูในกล้องเหรอเห็นประตูพี่เขียวเปิดออกไป คนก็ยืนยืนอยู่ตรงนั้นแต่พี่เขียวดวงสดใสไม่เห็นคนนั้น แล้วพี่เขียวก็เดินกลับมาดูกล้อง ผมก็เดินกลับไปดูกล้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็หายไปเลย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่า ขนลุกประสบการณ์ แบบขนหัวลุกครับพี่น้อง ครับผม ครับอยากเล่าแค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับ